สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่ในสวน หลังบ้านค่ะ มาส่องต้นไม้ช่วงเวลายามเย็นๆกันค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกก็เลยอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ แล้วก็เผื่อ มีต้นไม้แบ่งปันเพื่อนๆไปด้วยซะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา ไม้ ประดับ บ้าน ไปปลูกที่บ้าน สวยๆงามๆ ก็ มีไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ ก็ มาดูกันเลยค่ะเผื่อ เพื่อนๆชอบหรือกำลังมองหาต้นไม้ ไปปลูกสวยๆงามๆประดับบ้าน มาชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นนี้จะเป็น เรดคองโกค่ะ เรดคองโก นี่ค่ะ มีอยู่ 3-4 กระถางค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นกระถางนี้ เราขายอยู่ที่ 350 ค่ะเพื่อนๆ รวมส่งกระถางเนี้ย แล้วก็ กระถางนี้ก็ 350 เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ไม้ฟอร์มสวยเลยค่ะ แล้วก็ จะมีต้นนี้ เป็นกวักพระพรหมด่างอินโดค่ะ ไซส์นี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ ต้นโตมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูโคน เอาไปตัดยกยอดได้เลยนะคะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ 900 รวมส่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ด่างสวยค่ะ มีตำหนินิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี กวักใบโพด่างขาว ต้นนี้แบ่งปันค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ด่างทุกใบนะคะ กำลังเปิดด่างมาเรื่อยๆค่ะ ความด่างก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นนี้มี2หน่อค่ะ เอาไปตัดยกยอดได้นะคะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ 700ค่ะ เง่าเขายาวแล้วค่ะเนี่ย เง่ายาวแล้ว เอาไปตัดยกยอดทำจำนวนได้เลยค่ะ แล้วก็จะมี กวักใบพลูด่างหินอ่อน ต้นนี้500ค่ะ แล้วก็จะมี ต้นนี้ เป็นกวักด่างทอง กวักใบโพด่างทอง ต้นนี้เอาไป180ค่ะ เขาด่างจัดค่ะต้นเนี้ย โตช้ามาก 180แล้วก็จะมาดูต้นนี้ ต้นโต โตขึ้นมาหน่อยต้นเนี้ย ไซส์สาวแล้วค่ะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะ นี่ด่างสวยค่ะ ต้นนี้800ค่ะ พาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมีจำนวนไม่มากค่ะ เป็นไม้สะสมค่ะ นี่ก็เป็นเดหลี เดหลีด่าง ต้นนี้380ฟอร์มกอค่ะ380รวมส่งนะคะต้นนี้ แล้วก็มาอีกต้นนี้ ต้นนี้ไม่ด่างนะคะ แต่เขาฟอร์มสวยเป็นเดลีเหมือนกัน ต้นนี้ก็380ค่ะ ต้นนี้เป็น วินสันสิงห์บุรีค่ะ แต่ ไว้ให้เรายกยอดก่อน เดี๋ยวเราจะแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เขาพร้อมที่จะยกยอดแล้วค่ะต้นนี้ ดูโคนสิ โคนยาวแล้วค่ะ แล้วมาดูอีกต้นหนึ่ง เป็นไม้มงคล เป็นไม้ด่าง เขาเรียกว่ารวยล้นฟ้าค่ะ ฟอร์มนี้เราขายอยู่ที่200ค่ะ200กระถางละ200รวมส่งนะคะ ถ้าเป็นกระถางใหญ่ก็250ค่ะ กระถางเล็ก200 200รวมส่งค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็น อะไรนะสำริดด่าง สำริดด่าง ด่างเหลืองค่ะ ต้นกระถางนี้380ค่ะ สำริดด่างมี3กระถางค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ นี่ค่ะ380เป็นด่างเหลืองค่ะ ก็พาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ มาดูอโกนิมากันค่ะ เผื่อเพื่อนๆสนใจ อโกนิมาต้นนี้ ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนึกก่อน ชื่อ อะไรวะลืมชื่อ เอามาดูต้นนี้ ต้นนี้เขาเรียกว่าสตาร์บัคค่ะ ฟอร์มกอ ฟอร์มกอสวยค่ะ ฟอร์มใหญ่เลยค่ะ กอนี้380นะคะ รวมส่ง กอใหญ่ค่ะ สวยค่ะ สตาร์บัค อะไรนะติดอยู่ที่ปากอ่ะ เป็นไม้เก่าอ่ะ อะไรนะ พาร่ำรวยใช่ไหม ถ้าพูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ พาร่ำรวยนี่ค่ะ พาร่ำรวยแหละ นี่ค่ะ เขาเป็นอโกนิมาเป็นไม้เก่า ต้นนี้ก็ฟอร์มกอ ฟอร์มกอมีหลายต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟอร์มใหญ่ ต้นนี้ก็380นะคะ กระถางเนี่ย รวมส่งค่ะ แล้วก็จะมี ลักกี้ค่ะ มาดูลักกี้กัน ลักกี้กระถางนี้ มีอยู่3ต้นค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้250ค่ะ250รวมส่งนะคะ ก็มีอยู่อีกกระถางหนึ่ง อันนี้ก็250มี3ต้นค่ะ สวยค่ะ พาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมาดูต้นนี้เป็นอัญมณีสีชมพู กระถางนี้ เท่าไหร่ดีอ่ะ กระถางนี้150ค่ะ150ไปกับต้นอื่นนะคะ อันนี้ก็รับเงินรับทอง ต้นนี้100ค่ะไปกับต้นอื่นนะคะ แล้วก็มาดู ต้นนี้มูนไลท์ค่ะ มูนไลท์สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กระถางใหญ่เลยนะคะพร้อมตัดทำจำนวนได้แล้วค่ะ ต้นนี้590นะคะ นี่ค่ะสวยมากค่ะ590รวมส่งค่ะ แล้วมาดู สุวรรณภูมิด่าง ด่างสวยมากค่ะต้นนี้ เราคัดลายมาให้เลยค่ะด่างสวยค่ะเหมาะทำเป็นแม่พันธุ์ค่ะ ต้นนี้280รวมส่งนะคะ ต้นนี้ก็280รวมส่งค่ะด่างสวยเหมือนกันค่ะต้นนี้ นะคะ แล้วก็จะมี ขันหมากราชา ด่าง เขาเป็นด่างก้านแดงนะคะ เป็นไม้ตอค่ะ ไม้ตอขายเท่าไหร่ดีอะไม้ตอ550ค่ะ เพราะว่าเขามี3หน่อแล้วค่ะนี่ค่ะ2ตอ3หน่อค่ะ เขาเป็นไม้2ตอ3หน่อ ขายอยู่ที่590ค่ะ แล้วก็มาดูต้นนี้ ต้นนี้เป็นมะนิลาด่างค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะเขียวหมื่นปีค่ะเขียวหมื่นปีด่าง เขาจะมี2ชื่อค่ะ สวยค่ะ ด่างสวยมากค่ะ เป็นไม้ที่เรา คัดลาย คัดแม่พันธุ์เข้าสวนแล้วค่ะ จะมีแต่ลายสวยๆค่ะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็ขายอยู่ที่500ค่ะ500รวมส่งค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆชอบต้นนี้กันไหม เอาไปเกาะให้เขาขึ้นกับต้นไม้ เป็นอีพิด่างขาวค่ะ นี่ค่ะ เราชำไว้เป็นเดือนแล้วค่ะ รากดีแล้วค่ะ แข็งแรงค่ะ มี3ใบ สวยค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ต้นนี้ขายอยู่ที่180รวมส่งนะคะ ค่าส่งก็ประมาณ80 บาทแล้วค่ะ ก็เท่ากับกระถางละ100ค่ะ พาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีต้นนี้เป็นหยกสยามค่ะ อันนี้ก็เป็นด่างสวยเราคัดลายเลยค่ะ เป็นไม้ที่เราคัดลายเข้าสวนเข้าบ้านค่ะ นี่ค่ะ หลังเขาจะแดงๆชมพูแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะ ต้นนี้ก็590ค่ะ เป็นไม้ที่ยังหายากอยู่นะคะ น่าเก็บนะคะ นี่ค่ะ ด่างสวยๆเลย แล้วมาดูอีกสุวรรณภูมิอีกต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นไม้หน่อนะคะ ที่เราแยกออกจากต้นแม่เขาอะ ต้นนี้380รวมส่งค่ะ ด่างสวยค่ะ น่าเก็บนะคะ เก็บได้รีบเก็บนะคะ ด่างสวยๆก็หายากอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็อัญมณีสีชมพูค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ขายอยู่ที่120ค่ะ 120ไปกับต้นอื่นนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ มาพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร่าใจแอนไม่ด่างแต่สวยค่ะ เราปลูกเขาเป็นไม้ประดับค่ะ เรามาดู อันนี้เป็น ระงดค่ะ ระงด กระถางนี้ขายอยู่ที่750 750ฟอร์มใหญ่นะคะ มีหลายใบค่ะ นี่ค่ะ750รวมส่งค่ะ พาเพื่อนๆมาดูกวักมรกตค่ะ กวักมรกตนี่ก็ชำไม่ทันค่ะ มีคน มาซื้อเรื่อยๆค่ะ ก็พอได้ขายอยู่ เดี๋ยวจะลองหาดูว่าต้นไหนพอแบ่งปันเพื่อนๆได้มั่ง มาดูต้นนี้กระถางเล็กๆ ต้นนี้ ให้หน่อสวยนะคะ หน่อด่างนะ เนี่ยด่างสวยค่ะ ด่างทุกใบนะ เนี่ย อันนี้350 380รวมส่งเลยค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ แล้วมีต้นไหนที่แบ่งปันได้อีก ต้นนี้เป็น กวักแคระหลุดด่างนะคะ เขาเป็น เอามาจากต้นแม่ด่างค่ะ เขาหลุดด่าง ถ้าเพื่อนๆจะลองเอาไปลุ้นก็ได้ค่ะ ต้นนี้ ขายอยู่ที่450ค่ะ รวมส่ง นี่ค่ะ เป็นแคระหลุดด่างนะคะ นี่ค่ะ มี3หน่อค่ะ อันนี้เป็นกระถางใหญ่ กระถางใหญ่ ให้ หน่อใหม่ใบสวยมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมานะคะ นี่ค่ะ แต่ขอเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่ากระถางเขาใหญ่ค่ะ ให้หน่อเพิ่มมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่หน่อใหม่ของเขา ให้หน่อเพิ่มมาแล้วค่ะ มีอยู่กี่ต้นกี่กิ่ง มีอยู่5 6รวมหน่อกำลังแทงขึ้นมา ต้นนี้ขายอยู่ที่ เท่าไหร่ดีอ่ะ มี5กิ่ง 5กิ่งกับ1หน่อ ขายอยู่ที่ 2,600 2,600แต่ขอเปลี่ยนกระถางนะคะ 2,600 รวมส่งค่ะ เรามาดูอันนี้เป็นกวักโบราณนะคะ มีอยู่2ต้นค่ะ อันนี้ขายอยู่ที่300ค่ะ300รวมส่ง ด่างสวยค่ะ ด่างสวยมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้300รวมส่งนะคะ แล้วก็จะมีกระถางนี้ กระถางนี้ก็ด่างสวยใช้ได้ค่ะ นี่ก็ด่าง ความด่าง นี่ด่างสวยนะคะ นี่ค่ะ ด่าง ไม่ถนัดค่ะมือเดียว นี่ค่ะ หลังใบด่างหลังใบ ด่างสวยค่ะ ด่างหน้าใบแบบนี้เลยค่ะ ต้นนี้ขายอยู่ที่1,600 1,600รวมส่งค่ะ กวักดำเราก็มีแบ่งปันนะคะ ให้หน่อมา3หน่อนี่ค่ะ หน่อใหม่3หน่อ แล้วก็กิ่งแม่4กิ่ง อันนี้ขายอยู่ที่800รวมส่งค่ะ กระถางเนี่ย ต้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มใหญ่สวยค่ะ มีอยู่4กิ่งและ3หน่อค่ะ นี่ค่ะ800รวมส่งนะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูอะไรอีก มาดูแมวไหมคะ ดูแมวตัวนี้ไหมคะ นี่ค่ะ ดื้อมากเลยค่ะ แมวตัวเนี้ย ทำต้นไม้หักหมดแล้วค่ะ มาดู อันนี้เราชำไว้เสน่ห์จันดำชมพูค่ะ อันนี้เป็นไม้ตอ ยังไม่ขายดีกว่า ขายอันนี้ นี่เป็นไม้หน่อนะคะ เพื่อนๆ ดูหน่อยาวแล้วค่ะ เห็นไหม เนี่ย หน่อยาว อันนี้ขายอยู่ที่800ค่ะ เป็นชมพูด่างมิ้นท์นะคะ800ค่ะ800รวมส่งค่ะ ต้นนี้ก็ใบใหม่สวย สีสดเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็800ค่ะ มาดูอีกต้นนี้ ต้นนี้ก็800ค่ะ800รวมส่งนะคะ ก็มีเซเลนต้นแม่ค่ะ ด่างสวยเลยค่ะต้นเนี้ย เหมาะเป็นแม่พันธุ์เลยค่ะ ต้นโตมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ 2,000 ค่าส่ง150ค่ะ เขาต้นโตมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูบุษราคำ บุษราคำแบ่งปันเพื่อนๆ อันนี้ กำลังให้หน่อยังไม่ขายดีกว่า มีหน่อแทงขึ้นมาแล้วมาดูต้นนี้ค่ะต้นโตหน่อย ต้นนี้ดูโคนเง่าค่ะ ขึ้นโคน ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะต้นโตมากค่ะ นี่ค่ะด่างสวยเลยค่ะนี่เป็นใบใหม่ ใบใหม่เขากำลังกัดสีนะคะใบใหม่ก็ด่างนะคะ นี่ค่ะ ดูใบเนี่ยใบรองสวยมาก ด่างสวยค่ะไซส์แม่พันธุ์ค่ะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ 8,500 รวมส่งค่ะ ไซส์โตมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไซส์โตมากแล้วนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไซส์โตมากแล้วค่ะ ด่างสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆละงดก็มีค่ะนี่ค่ะ ละงด ฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตใบใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาขอดูเพิ่มเติมได้ค่ะ ละงดไซส์นี้ 3,800 รวมส่งค่ะ ไซส์โตมากเลยนะคะ แต่ขอเปลี่ยนเป็นกระถางพลาสติกนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเอามาดูโชคเก้าชั้นเพิ่มเติม โชคกระถางนี้ ดูสีค่ะ ดูก้านแดงมาก หายากนะคะก้านแดงกระดูกแดงแบบเนี้ย ต้นนี้ขายอยู่ที่ 1,200 ค่ะ ให้สีสวย มากๆเลยค่ะเหมาะเป็นแม่พันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ 1,200 รวมส่งนะคะ แล้วมาดูกระถางนี้ กระถางนี้มีอยู่สองหน่อ สองต้นสองหน่อค่ะ กระถางนี้ขายอยู่ที่ 900ค่ะ รวมส่ง ที่จริงขาย1,000ได้แล้วนะเนี่ย แต่เอาไป900ค่ะ900รวมส่ง แล้วมาดูกระถางนี้กันค่ะ กระถางนี้สีเริ่มมาแล้วค่ะ กระถางนี้ขายอยู่ที่590รวมส่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมา ขอ ดูเพิ่มเติมได้ค่ะ ก็ เรา เอฟจริงส่งจริงค่ะ นี่คือตัวจริงเสียงจริงค่ะ เรา ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ซื้อไม่ว่าค่ะ ก็ เป็น กำลังใจให้ยาย กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ยาย แค่นี้ยายก็ขอบคุณมากๆแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ